สวัสดีค่ะ วันนี้เนนมาหาหมอนะคะ เนนลืมมาหาหมอนะคะ ทุกคนจนให้สามีนะคะ โทรมาถามโรงพยาบาลให้นะคะ <laughs> ว่ามันเลยกำหนดหรือยัง คนนะคะ ตอนนี้อยู่ข้างโรงพยาบาลนะคะทุกคน นี่ค่ะเนนขึ้นรถไปแล้วเมื่อกี้นี้แล้วเนนเห็นอันเนี้ยเสาวรสนะคะทุกคนอันนี้ ใช่ไหมคะ เหมือนจะใช่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอหรือว่าใช่ นี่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 มันยังเขียวอยู่ใช่ไหมคะ ออกมาอย่างนี้อันตรายนะเนี่ย รู้ไหมว่ามีขโมย อยากจะขโมย <laughs> แวะมาซื้อของนะคะ อันนี้เป็นของที่ชาวบ้านเขาปลูกนะคะทุกคน แล้วก็เอามาฝากขายที่ร้านนะคะ อย่างกระเทียมอันนี้เหมือนกระเทียมจีนบ้านเราไหมคะ เล็กๆ แต่ไม่ใช่เนาะ เหมือนคนละพันธุ์แหละ แต่คงจะหอมน่าดูเลยนะคะอันนี้ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีแบบหลายๆอย่างเนาะ อย่างเจ้าหนึ่งเขาอาจจะมีแบบ มีอันนี้แล้วก็กระเทียมเขาก็มาวางขายนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีหลากหลายเลย ใครปลูกอะไรนะคะ อย่างเราปลูกแบบผักสวนครัวอย่างเงี้ย ถ้าเราแบบ เอ้ย มันเยอะเราเอามาขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาติดต่อที่นี่แล้วก็เอามาขายนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ เจ้านี้ก็อาจจะมีฟักทองนะ มีถั่วอันนี้นะ อะไรอย่างงี้นะคะ เนี่ยค่ะ มันฝรั่งอันน้อยๆ 100 เยน อุ๊ย อันนี้ก็ถูกนะคะ ถือว่าถูกนะ ฟักทองน้อยนี่น่าเอาไปทำสังขยามากเลยนะคะทุกคน ดู 150 เยนนะคะ ก็ประมาณ 45 บาท เนี่ยค่ะ ก็ถูกๆนะคะ ก็น่าจะเป็นแบบคนที่เขาปลูกตามบ้านแล้วก็หารายได้พิเศษอะนะคะ นิดๆหน่อยๆเนาะ พอได้ซื้อกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ ก็น่าซื้อนะคะ มีนี่ด้วยค่ะทุกคน ปูม้า หอยหวานเอาไปทำอะไรกินนะคะอันนี้ ปลาทูสดถูกมากเลยค่ะทุกคน ตัวละ 80 เยนนะคะ ส่วนอันนี้ปลา คาซังโงะภาษาไทยเรียกว่าอะไรเนี่ยไม่รู้นะคะ ไม่เคยกินเลยที่ไทย ก็ถูกนะคะ ตัวละ 150 อันนี้หอยเชลล์180 เยนค่ะ ถูกแล้วก็สดมาก ดู ที่สำคัญนะคะ อันนี้ถูกมากเลย อันนี้เป็น คากินะคะ หรือว่าหอยนางรมนะคะ ซื้อนี่ไปด้วยนะคะป๊าป๊ากับอาเกียวชอบกินนะคะ ตัวใหญ่มาก ให้ดูถุงที่นันซื้อมาวันนี้นะคะ ประมาณ 600 บาท นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น คากินะคะ หรือว่าหอยแมลง ไม่ใช่ หอยนางรมนะคะ ตัวใหญ่มาก 2 ตัวนะคะ แล้วก็ ปลาอะไรไม่รู้นะคะ 2 ตัว เหมือนปลาทับทิมเนาะ แต่มันไม่ใช่นะคะ หรือว่าเรียกว่าทับทิมเหมือนกัน เหลือ 2 ตัว แล้วก็ปลาโอก็ถูกนะคะ ครึ่งตัวแค่ 270 เยนอะ แล้วก็นะคะ ปลาทูค่ะทุกคน ปลาทูสดตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก 3 ตัวนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ หอยเชลล์ แนนซื้อมาอย่างละ2ตัวนะคะ เพราะว่า ลูกก็บางอันก็กิน บางอันก็ไม่กินนะคะ แนนก็ไม่ได้ชอบกินซะทุกอย่าง แต่ป๊าป๊าชอบกินนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น ปลาซัมมะใช่ไหมคะ เนี่ยทุกคนได้เยอะอะ 600 บาทที่ญี่ปุ่นนี่ ปกติซื้ออะไรก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ แต่วันนี้คือได้เยอะมากนะคะ รู้สึกว่าคุ้มค่านะคะ วันนี้ เดี๋ยวคิดเมนูกันนะคะ ว่าจะทำอะไรบ้าง วันนี้นั่นจะมาทำปลานึ่งซีอิ๊วนะคะทุกคน อันนี้เป็นของที่แนนเตรียมไว้นะคะ ที่แนนจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะคะ วันนี้แนนจะใช้เป็นปลาอันนี้ค่ะ แนนเคยกินที่โรงแรมอ่ะ แนน ไม่รู้จักชื่อมันนะคะทุกคน ที่ไทยนะ แนนตอนแนนอยู่บ้านตอนเด็กๆแนนก็รู้จักแต่ปลานิล ปลาคอ ปลาดุก ปลานิล ปลาคอ ปลาดุก แล้วก็ปลาซิว ปลาอีหยังจั่งซี้นะคะ แบบปลาจุก รู้จักแต่ปลาน้ำโขง ปลาที่ขายนำตลาด ส่วนปลาทะเลทุกอย่าง ปลาจาระมงจาระเม็ด ปลาโน่นปลานี่ บ่ฮู้เลยจ้ะ อันนี้เว้าตามความจริง แล้วก็พอมาอยู่ญี่ปุ่นก็รู้จักแต่ปลาญี่ปุ่นต่างๆ แต่ที่แบบกินทุกมื้อนะคะ แต่อันนี้แบบ อันนี้บ่ฮู้จ้ะว่าฮ้องปลาอีหยัง ผู้ใดฮู้ก็บอกแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวจะนึ่งปลาไปก่อนนะคะ สักประมาณสัก 10 นาทีนะคะ ให้เขาสุกสักครึ่งๆ กลางๆ ก่อนนะคะ น้ำมันพืชนะคะ จากนั้นใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมสับนะคะ แล้วก็ขิงซอยนะคะ ผัดให้น้ำมันขิงออกมานะคะ หอมๆ นะคะ ได้แบบแล้วนะคะ ใส่แครอทลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยนะคะ โชยุค่ะ น้ำมันหอยค่ะ สาเกค่ะ มิรินค่ะ เหล้าหวานนะคะ น้ำตาลค่ะ เห็ดหอมค่ะ ใส่ขึ้นฉ่ายลงไปแล้วก็ปิดไฟนะคะ น้ำมันงาไปนิดหน่อยนะคะ น้ำมันงา ก็นึ่งไปได้สักประมาณ 10 นาทีแล้วนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ตัวปลาเลยนะคะ แล้วก็จะตักอันนี้มาราดค่ะทุกคน ที่เราผัดไปเมื่อกี้เนาะ อย่าลืมปิดฝานะคะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ใส่ต้นหอมลงไปนะคะทุกคน ใส่ต้นหอมลงไปนะคะ ต้นหอม แล้วก็พริกค่ะ ที่ซอยไว้นะคะ จากนั้นปิดฝานะคะ นึ่งไปสัก 2 นาทีนะคะ 2-3 นาทีแล้วก็ปิดไฟเลยนะคะ อันนี้คือปลาที่แนนล้างทำความสะอาดแล้วก็แล่เนื้อออกมาเรียบร้อยแล้วก็หั่นเป็นชิ้นไม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทอดกันนะคะ แล้วก็แนนจะโรยแป้งสาลีไปนะคะ เวลาทอดจะได้กรอบนิดนึงนะคะ เหลืองดีแล้ว ปลาไปเลยนะคะ เนื้อปลา เดี๋ยวเราจะตักออกเลยนะคะ ก็จานนี้ของเรานะคะ เดี๋ยวแนนก็จะไปจิ้มน้ำปลากินเฉยๆนะคะ แต่ว่าพ่อกับลูกแนนทำซอสให้แล้วนะคะ ซอสแบบที่เขาชอบนะคะ ข้าวของเราในมื้อนี้นะคะ เสียงลมแรงมากเลย เนี่ย กินอะไรก็อร่อย
全然見えないもんね。
これ唐辛子じゃないの。
辛くないの。
そう。
うん。あ、牡蠣いいですよ。僕食べたい。僕好きでしょ。
うん。
เบิ่งบักใหญ่บักเปนึกว่าสิอันใหญ่อันน้อยๆ
醤油。
<laughs> งึดหลาย
醤油ちょうだい。
ポン酢
あ、ポン酢。でもいいや。
ญี่ปุ่นเขาก็จะ
うん。
บีบมะนาวใส่นะคะ เขาจะกิน
あ、
แบบนี้
しみる。
แล้วก็ใส่แบบซอสที่เป็นเปรี้ยวๆนะคะ หรือเรียกว่าปนสึนะคะ หอยนางรมก็กินนะคะ
うん。
ทำไมร้องไห้โออิชิกุไนเหรอ
うん。
泣きたい。おいしい顔じゃなくて、泣きたい。 <laughs> บักหลาคือมาเกี้ยวบัดทากินคือเฮ็ดหนาคือเป็นตาบ่แซ่บแท้โออิชิเดสกะ
うん。
อืม อร่อยเนาะ <laughs> เฮ็ดหนาคือบ่แซ่บนี่เว้ย เมื่อก่อนกินไม่เป็นนะคะ เกียวเพิ่งมากินตอนปีนี้แหละนะคะ หอยนางรมเพิ่งมากินนะคะ大丈夫だよ、全部食べれる。
เนื้อเยอะนะคะ ตัวเล็กแต่ว่าเนื้อแบบเนื้อหนามากเลยนะคะ เอาเกี่ยวลูกอ่ะ
うん。これ。
อืม
うん。
この魚美味しいでしょ。
今日、ママの誕生日、
うん。
またホテルに行こうと思うんだけど、温泉にね。
うん。
今日、山形県の温泉でどこの温泉に？
อร่อยมากค่ะทุกคน อร่อยเพราะหนึ่ง ได้ปลาถูก คิดดูปลาที่แนนทอดตัวหนึ่งแค่150 เยนใช่ไหมคะ150 เยนก็150 เยนกะตัวละ45 บาท
今日サイコパスってどういう意味？
อยู่ญี่ปุ่นนี่ซื้อปลาตัวละ45 บาทมาทอดกินนี่
吸血鬼殺人。
หายากนะคะ ถือว่าถูกมากถูกมาก
殺人。
อันนี้ปลาสองตัวหนึ่งปลาสองตัว ตัวละ100 เยน 200 เยน
ダメだよ、あんた。なくなるよ。
ตก60 บาท
父さんがやったんです。
なんか返したんだよ、今日。
ปกติไม่มีนะคะ ที่จะตัวละ80 เยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นซุปเปอร์ทั่วไปไม่มีนะคะ
なくなった。
แต่ว่าอันนี้เน้นชอบไปซื้อที่ถูก เน้นรู้ว่าแหล่งตรงไหนมันถูกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะไปซื้อありがとう。同じ。
うん。
うん。美味しい。これ、好き。ส่งพ่อลูกก็ชอบค่ะ แต่ว่าอากิโอกินหอยนางรมกับหอยเชลล์ไปแล้วนะคะ แล้วก็กินปลาไป วันนี้เหมือน แต่พูดถึงก็วันนี้เหมือนกินไม่ค่อยเยอะเหมือนทุกวันนะคะ สงสัยสิลดหุ่นพี่น้อง สงสัยสิลดหุ่นละค่ะ หรือว่าไปลักกินอีหยังตอนแม่เฮ็ดกับข้าวมื้อนี้จ้ะ เพราะว่าใหญ่แล้วเพิ่นไปลักกินเองแม่จ้ะบ่ได้แบบว่า แม่ครับอยากกินอันนั้นอยากกินอันนี้เด้ไปหาลักกินเอา
皆さん、トゥトゥコくんか。
ขอบคุณครับ
皆さん、トゥコンカコくんか。
ธรรมดาไม่โลกไม่จำนะคะ ปิดท้ายด้วยสองคนพ่อลูกกันแล้วกันนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ